พามาดูลำไยค่ะทุกคน มาดูเร็ว เอแกะแล้วเนาะแต่ว่าเอจะมาถ่ายคลิปให้ดู นี่ลำไยนะคะ อันนี้น่าจะมาจากเชียงรายเนาะที่เขาส่งมาให้นะคะ อันนี้แล้วก็ขอบคุณพี่เขาด้วยนะคะ ที่ส่งมาให้ ลูกใหญ่มากเลยนะคะดู ทุกคนลูกใหญ่มากนะคะ นี่ ดูสิ นี่ลูกใหญ่มากนะคะ นี่มา ถ่ายให้ทุกคนดูเนาะเดี๋ยวจะลองแกะให้ดูนะ นี่นะคะส่งมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงเนาะ น่าอร่อยอ่ะดูดิดูเอแกะ แกะไม่เป็น นี่แกะแล้วนี่ดู เนื้อแน่นมากเอ้า <laughs> เนื้อแน่นมากเลยอ่ะดู ตกลงไปแล้ว ตลกอ่ะ อันนี้ไม่กินแล้วมันตกแล้วเดี๋ยวเอาให้เนื้อให้ดูเนาะ นี่ เม็ดเล็กนะคะแล้วก็เนื้อแน่นมากเลยนะคะ นี่ดูทุกคน น่ากินไหมน้ำเต็มเลย หวานน่าจะหวานเนาะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะคะทุกคนดู อันนี้น่าจะเอาไปทำ ข้าวเปียกลำไยน่าจะอร่อยเนาะ เนื้อเยอะมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยววางไว้ก่อน อี โอ้โห เยอะเลยนะคะข้างล่างอีก ดู มาเป็นพวงเลยโอ้นี่น่าจะมีเหล้าอยู่แล้วเนี่ย ไม่เป็นไรเนาะ น่าจะขนส่งมานะคะ ว้าวสุดยอดเลยค่ะทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะมา ให้ดูลำไยเนาะที่ส่งมาจากเชียงรายนะคะมาไกลมากเลยนะคะทุกคนดู ให้ดูนะคะดูข้างล่างสิ นี่ ขนส่งก็ มาถึงเพิ่งมาถึงเนาะ นะคะ ลูกแน่นลูกใหญ่มากนะคะ ลูกนี้ ดูดิ ขนส่งมา ส่งเมื่อกี้เองนะคะ หนักมากเลยนะทุกคนเนี่ยหนักมากเลย บ๊ายบายนะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ